คือหลานสาวผมนะครับเหมือนกับนางฟ้าที่ผม อันนี้คือชุดหนึ่งคือให้ทั้งเปลือกเลยหรือว่าไงครับเอาไปทำอะไรอร่อยครับพี่ ย่าง ยกซดก่อน <laughs> น้ำลายกระเด็นหรือวะอะไรกระเด็นวะโอ้แป๊บเดียวเดือดครับนี่ชุดว่ายน้ำที่น้องแต้วเตรียมไว้อยู่ไหนอะ ในที่สุดเราก็มาถึงทะเลแล้วครับทุกคน ผมมาให้น้องแต้วขับแล้วทุกคนรู้ความลับผมแล้ว <laughs> เมื่อกี้เรียกน้องแต้วน้องแต้วน้องแต้วพี่กับน้องนะที่ไหนได้ แฟนคลับเฉลยครับว่าเป็นหลานนะครับ วันนี้ผมมาที่ทะเลชะอำนะครับ ซึ่งตอนแรกเราคาดการณ์ว่าคนไม่เยอะเราจะ มานั่งชิวๆเอาบรรยากาศที่เราได้มาถึงทะเลอาจจะไปซื้อของทะเลมาทำกินกันเอง แล้วก็ผมเอา ไอ้เก้าอี้สนามอะ เก้าอี้ปิกนิกอะมาด้วยกะว่าจะมานั่งถ่ายรูปกันสวยๆนะครับ ปรากฏว่าดูดิ คนบลึ้มบึ้มชึ่มเลยอะอูน้ำแรงมากทุกคนนี่ ของทะเลก็น่าจะขายเยอะแล้วเขาก็ยังคงมีบริการเรียกให้เราไปจอดแล้วก็จะมาขายของนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ผมคุยกับน้องๆว่า เดี๋ยวอาจจะไปโซนหัวหินต่อเพราะว่าโซนหัวหินเนี่ยสายขาวผมมีจุดถ่ายรูปสวยๆให้น้องๆได้ไปถ่ายรูปด้วยนะครับ แต่ว่า มันจะถ่ายสวยก็ช่วงเวลายามเย็นแหละนะครับ จากนั้นเราก็จะ ไปหาอะไรกินกันต่อก็ได้ตอนเย็นถ้ามันมีพวกถนนคนเดินสตรีทฟู้ดไอ้พวกตลาดโต้รุ่งอ่ะผมก็จะพาน้องๆไปกินอาหารทะเลแบบกินกุ้งมังกรตัวใหญ่อย่างเงี้ยนะมาทั้งทีต้องจัดเต็มไงมากับเอาแน่ทัวร์นะ แต่ว่ากลางวันนี้กินส้มตำได้นะส้มตำรถเข็นตามที่เราคิดไว้ <laughs> โอเคนี่เจเล็กเจเล็กเจเล็ก พอดีให้น้องแต้วไปนั่งหลังครับทุกคนพอดีน้องแต้วรู้ความลับและเป็นหลานผมให้นั่งหน้าแหละ
ให้ไปนั่งหลังเลย
นั่งหลังเลยไล่ไปเลย แต่ถ้าไม่รู้ผมจะเอามานั่งหน้าใหม่แต่ผมเปลี่ยนนางเอกมาใหม่หลานผมเยอะไม่บอกหรอกนะครับมีอีกหลายคน โอเคเดี๋ยวไป ตลาดไอ้ที่เขาว่าเป็นไอ้สะพานปลานะไม่รู้มีของทะเลขายเปล่าอยากจะเอาของทะเลสดๆ
เรียกว่าอะไรนะวัด
มากินกันนะครับ
นี่เหรอ
ทุกคน เราเห็นเขากำลังรื้ออวนปลาอยู่เลยอ่ะ เนี่ยแต่ว่าปลาน่าจะเอาไปหมดแล้วเนี่ย หรืออวนปลาอยู่ ปลาน่าจะเก็บออกหมดแล้วครับเอาพวกเศษ หอยเศษอะไรเนี่ยคือออกจาก อวนปลา เต็มเลยหรือไม่ก็เดี๋ยวเตรียมจะออกหาปลาในโซนที่เป็นทะเลในยามเย็นนี้ด้วย โอ้นี่เขากำลังแกะอวนปลาแสดงว่าเขาเอาเรือเข้ามาตั้งแต่ตอนเช้าแล้วเนาะ มันจะมีร้านนู้นแหละที่เป็นริมสะพานปลาสนใจไหมเล็กเดี๋ยวแวะไปดูหน่อยก็ได้นะที่เขาเห็นเราทำท่าจะจอดแล้วเขาก็ มาดูที่ร้านนะเนาะ แต่มีกี่ร้าน
มีเยอะ ถ้าเกิดไปตรงนั้นอะอะไรก็เห็นร้านที่เราซื้อได้เยอะอะ
อืม
ตรงไหน
กันยาวเลยอะ
ข้างหน้าเลยใช่ไหม
ใช่ น่าจะตรงไว้อีกอะ
ที่ขายไอ้เนี่ยนะของสดๆอ่ะ
ใช่ใช่
เราจะเจอไหมเอ่ย
ปกติก็น้ำกระหล่ำ
รับทำปิ้งย่างนึ่งอ๋อร้านนี้เขาก็ทำเป็นอาหารได้แต่เขาก็ขายของทะเลสดๆด้วยแหละ
ใช่แต่ตรงนั้นมันจะเยอะกว่านี้
เดี๋ยวจะมาดูครับโอ้กุ้งเว้ย กุ้งเว้ย พี่ว่าจอดนะว่าจอดนี่ก็เหมือนกันละลูก
เฮ้ยมันมีเยอะกว่านี้มันมีแบบว่าเดินในนี้เลยเดินแบบเดินได้แต่ที่
ตรงนู้นตรงนู้นเยอะกว่า
เดินได้เลยนะ
เราต้องซื้ออ่ะ
เอามาเชียร์เต้า นี่ก็มีนี่ก็มี
อันนี้มันเราดูว่ามันเราต้องซื้อไปเลย
เออแล้วจอดแล้วเราคือเราต้องเสี
ใช่
ยตังค์เลยจ่ายตังค์เลย <laughs> นี่ก็มีทุกแพปลามีหมดมันคือร้านอาหารนั่นแหละแต่ว่านี่คือจะอาจจะ
อันนี้ไม่ น่าตรงไปอีกอ่ะ
อ๋อนี่คือร้านอาหารทุกคนเป็นแพแหละแล้วก็ทำอาหารได้ด้วย
เราฟังอะไรเราก็ให้เราทำเลย
เออแต่ว่ามันจะมีแบบคล้ายๆเป็นตลาดสดก็มี
ตรงไปตรงไป
ตรงไปจะมีที่จอดรถหรือเปล่าไม่รู้ครับน้องเต้บอกให้ตรงไปผมก็ตรงไป
ตรงไปตรงไปไม่ต้องเลี้ยวไหนเลย
เออเอาไว้ ยิ่งแคบยิ่งยิ่งตื่นเต้น ทางซ้ายก็มี หมดมีหมด มาดูทางนี้กันต่อน้องเล็ก เออเคยเหมือนจะเคยมามันเหมือนจะไปสุดสะพานแล้วมันก็จะมีทางเดินรถมันจะจอดได้บางที่แล้วมันจะมีโอ้ย มีกล่องโฟมแพ็คด้วยเดี๋ยวจะซื้อตรงนี้น่าสนใจมีกล่องโฟมแพ็คด้วย ร้านนี้น่าสนใจ
ตรงนู้นก็มี
มันก็มีนะ โอ้เยอะมากเออ อ๋อมันวนเออใช่ใช่มันวน
เนี่ยเออเนี่ยมันอย่างเงี้ยใช่ใช่อย่างเงี้ยใช่เลยใช่เลย
มันวนมันวน เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอแหล่งที่ขายของทะเลสดๆที่เป็นแบบกุลุดกุลุดก่อนเดี๋ยวไปเตรียมเสบียงก่อน
เลี้ยวขวา
ใส่ก็โอ้ no ดูทางดูทางรถมันทางแคบมากเลย
Oh no.
นี่ไม่ดูรถเลยเล็กเลย
Oh.
เจอแล้วเล็กดูข้างหน้าเล็กดูข้างหน้า
เนี่ยได้เลย
จอดตรงนี้มันจะขวางทางเขาจะด่าวะเนี่ย
ก็ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้ามีที่จอดตรงหน้าวิเก่งตรงนี้
นี่ไงยินดีต้อนรับสู่ ปูชักสะพานยก คันนี้กำลังออกเลยว่ะโอ้เป็นตลาดใหญ่โอ้ ได้น้องแต้วพามาเนี่ย นี่ทุกคนผมก็ไม่ได้มานานแล้วผมเหมือนคุ้นๆจะเคยมาครั้งหนึ่งของน่าจะเริ่มเอามาขาย
เดี๋ยวเลี้ยวขวาตรงที่จอด
มีที่จอดรถขวามือมันจะมีของทะเลสดเยอะไหมแต้ว
เยอะเนี่ย
เดี๋ยวไปดูที่จอดรถไม่รู้จะมีเปล่า
นั่นน่ะ 30 บาทนะตรงนั้นบาย
เออเดี๋ยวจอดรถก่อนนะครับทุกคนไม่มีที่จอดรถเนี่ยทำไงดีวะเนี่ยเดี๋ยวผมมาทักทายน้องแต้วก่อนนะครับ น้องแต้วเปลี่ยนชุดแล้วทุกคน อันนี้คือหลานสาวผมนะครับเหมือนกับนางฟ้าที่ผมตามหามานานเลยอยู่ใกล้ๆบ้านแค่นี้เองรู้งี้ให้มาตั้งนานแล้วแล้วถามว่าตลาดนี้เปิดกี่โมงถึงกี่โมงอะแต้ว
ก็ประมาณ6 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
นะก็นึกว่าเปิดแค่ช่วงเช้าหรือไม่ก็ช่วงเย็นคือมีทั้งวันเลย
ใช่ค่ะ
เอ้ยงั้นเดี๋ยวไปดูของก่อนนะ
โอเค
จัดเต็มนะจัดเต็มอยากกินอะไร
ไปดูกัน
อยากกินอะไรถามก่อน
ปูกุ้ง
เออซื้อเอง <laughs> พูดเล่นครับเดี๋ยวให้น้องแต้วพาไปแหมดู ถูกใจใช่เลยครับเดี๋ยวเราตามน้องแต้วไปซื้อของกันนะครับทุกคนนี่นางเอกของเรา ก็เดินเข้ามาตลาดกันแล้วนะครับทุกคนก็จะมีของขายมากมายเลยผลไม้ก็มี มะม่วงมะพร้าวนะครับสับปะรดฝรั่งนะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้คือนั่นก็คือน้ำตาลสดแล้วก็พวก ไอ้น้ำตาลปี๊บนะครับ นี่อันนี้ของทะเลอย่างแรกที่ผมเจอเลยก็คือหอยแมลงภู่โลละ50 บาทตัวใหญ่ๆจริงนะทุกคนลองดูเขาแกะมาให้ดูเลยนะครับนี่ แล้วมาเสาไปไหนวะ ตัวใหญ่มากนะครับโอ้ยปูม้าโลละ500
ปูม้า500แล้วก็350กั้ง 400ค่ะ
อ๋อมี เกรดนะครับก็มี350 310ก็มีครับอันนี้ไซส์จะเล็กลงมาหน่อย
มีใหญ่นิ่มเล็กแน่นจ้า
350 ใหญ่นิ่มเล็กแน่นแต่มีเนื้อเป็นปูนิ่มแต่เล็กอาจจะแน่นทุกตัว
แต่นั้นนะ อ๋อ ครับนี่โชว์เลย
ต้องบอกก่อน
แล้วก็มีกั้งนะคะ
แล้วก็ กั้งด้วยนะ
กั้ง400จ้า
น้องแต้วสนใจอะไร
สนใจปูค่ะ
สนใจปู ปูอะไรนี่เขาเดินเข้าไปข้างในก่อนเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีเนาะ คือเราเดินหลายๆร้านก่อนนะครับแล้วค่อยวนมาดู ไปน้องแต้วไปนำทาง คือผมมัวแต่แวะของ ทะเลน้องแต้วต้องตามครับนี่โอ้ยปลาทูน่าก็มี
ของแห้งปลาหมึกอะไรพวกเนี้ย
ได้ นะแต่ชอบกินของสดหรือของแห้งจ๊ะ
ของสดจ้ะ
ของสดก็ต้องแนวพี่เลย <laughs> เจ้าของแห้งก็ไปทางอื่นจ้ะเพราะพี่ยังสดอยู่เลยจ้ะทุกวันนี้อุ้ยดูปลาหมึกเต้าอุ้ย ปลาหมึกแมงดานี่ตัวใหญ่อย่างนี้เนาะ หมึกกระดองตัวเบลเลอร์เทอร์เลยมันไม่มีแบบสดๆแล้วกินแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยเนี่ย มันไม่มีแบบสดๆใช่ไหมมาจะตายอย่างนี้แล้วเนาะ ปลาโถอยากกินแบบหนวดพันปากเงี้ย <laughs> แล้วจะมีหอยเชลล์หอยสังราคามีติด หอยหวานไปเรียกหอยสังอีก <laughs> ขอดูก่อนนะครับ
ค่ะ
ปลากระพงก็มีน้ำจิ้มอะไรมีหมดซีฟู้ดเลือกกินได้เลย
ครบเซตเลยค่ะ
สาหร่ายทะเลก็มีอ่ะ
ปูทะเลก็มีนะคะ
ครับอันนี้คือปูทะเลเนื้ออันนี้400
400ตัวใหญ่ๆ
แต่
ผลไม้ก็มีนะคะ
ครับแต่เดิน แต่จะพาเดินไปชุมชนหรือว่าพามาดูตลาดเลยเนี่ย
ก็มีแต่ร้านไม่ได้วนประมาณนั้น
อ๋อก็คือในโซนนี้นะ
ใช่
โอ้ใหญ่มาก <laughs> รอบเดียวถึงไปเที่ยวหมู่บ้านคนยังดีฟ้าอะไรเงี้ย เอาดูก่อนเดี๋ยวจะหาว่ามาไม่ถึงไหนๆก็ไหนๆแล้ว เดินทุกร้านเลยกั้งนี่เยอะจังเลย
กั้งโลละ400ค่ะพี่ปูโลละ550จ้า
ใกล้ๆเคียงกันครับในราคา ดูแมงดาทะเลว่าจะทำให้เป็น เพิ่งจะกินไปเมื่อไม่นานนี้ครับ โอ้แต่ปูนี่เยอะมากเลยหอยหวานปลาหมึกอยากกินปลาหมึกอ่ะกุ้งนี่ก็ช้อนอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ปลาแต้วไปดูของทะเลก่อน
5ค่ะ
เล็กไปไหนอะ อ๋อเหรอโอ้ยหอยนางรมเว้ยอันนี้คือหอยนางรมสดๆเลยครับนี่คือเพิ่งจะแคะเอาจากป่าเลยครับ มันต้องโดบเลยงานนี้ หอยนางรมนี่คือเท่าไหร่ครับเนี่ย
ชุดละ150จ้า
ชุดละ150นี่คือยัง
มีเครื่องให้พร้อมเลยค่ะ
แล้วโดบก่อนดีกว่าไหมเรา <laughs> แต่มองหน้า มึงจะโดบใครเนี่ยโดบตัวเองหรือโดบใครเนี่ยน้าไม่ได้กิน หอยนางรมมานานแล้ว เอาสักชุดหนึ่งเนาะ
พี่คนนี้เขามาจากดอยเนี่ย
รู้อีกเป็นหนุ่มดอยหนุ่มดอยไม่เคยเที่ยวทะเลครับดอย ไม่ใช่ดอยมึงนะครับดอยบนแม่ฮ่องสอน
อ๋อแม่ฮ่องสอน
ครับ นั่นแหละไอ้นั่นแหละถูกแล้ว
เวอร์
<laughs> อันนี้คือชุดหนึ่งคือให้ทั้งเปลือกเลยหรือว่าไงครับเนี่ย
ได้ให้ทั้งชุดเลยค่ะมีเครื่องแบบนี้ด้วย
อ๋ออย่างนี้นะ
แต่นี่100 เดียวจ้ะ
อันนี้100 เดียวแล้วทำไมต้อง150เปลือกแพง
ใช่ค่ะเขาส่งตัวมาแพงราคาตัวแพงกว่า
เอาครับเปลือกอยากกินทั้งเปลือกครับปกติขาดแคลเซียมครับอยู่บนดอย
ไม่ใช่กินทั้งเปลือกคุ้มนะคะ
คุ้มยังไงครับฟัน
ใช่ค่ะมันได้ครบหมดเลยค่ะ
ฟันก็ไปตามเปลือกเลย <laughs> เพราะเปลือกมันแข็งมาก
กินได้ครบเลยอันนั้นขาดทุนนะ100 เดียว
เอาขาดทุน100 เดียวต้องเอาเปลือกไปด้วยทุกคนแล้วจัดการจ่ายให้ พี่นี่เรียกพี่ดีกว่าจะเรียกน้าเลยอายเขาเดี๋ยวเขารู้หมด น้าสาวครับ เดี๋ยวเราคนดูว่ามีแต่อยู่บนดอยมีแต่นางเอกสวยๆนี่คือหลานนะครับ
คนดอยสวยนะ
นี่ก็สาวดอยครับ ดอยนครปฐม <laughs> ตรงไหนก็ไม่รู้นครปฐมไม่มีภูเขานะครับ จะมีภูเขาอย่างอื่น จะเดี๋ยวเจ้าจ่ายตังค์ด้วย150นะ150นะครับเดี๋ยวจะไปซดหอยนางรมริมทะเลครับนี่ ไป แล้วก็ดูหน่อยว่า
กินแล้วก็ลุกทั้งคืนแล้วค่ะท้องเสียค่ะ
ลุกทั้งคืน
จ้า
คืนเลยเอาคืนเลยอย่างนี้พูดอย่างนี้ ปลาหมึกไม่มีแบบที่มันหนวดยุบยับยุบยับเราอยากกินแบบสดๆที่มันเกี่ยวปากอ่ะ
สดๆเลยเนี่ย
อันนี้เอามา ตอนไหนเนี่ย
มาตอนเช้านี่ค่ะ
ตอนเช้านี่นะ
ค่ะไม่มีน้ำยาค่ะ
ไม่มีน้ำยา
ใช่
ทุกวันนี้ก็ไม่มีน้ำยาลูกไม่มีสักคนเลย คนละเรื่อง คนละเรื่องนะ ไม่ใช่ขนมจีนไม่ใช่อะไรนะคือเขาไม่ได้ใส่น้ำยามันสดๆเลย
ใช่ค่ะ
อันนี้ตัวนี้กี่กิโลเนี่ย
ประมาณโลนึง
เอาไปทำอะไรอร่อยครับพี่
ย่างอร่อยค่ะ
ช่างหน่อยช่างหน่อย เขาซาทักมาแล้ว นะเดี๋ยววันหน้าจะไปหาหมึกโชว์ครับโล
โล
นี่คิด1 กิโลค่ะ
เอาโลเดียวพอเนาะ น้องแต้ว
นะคะ
เอาน้องแต้วจ่ายตังค์
เป็น320 บาทนะคะ
แทนที่คิด1 กิโลผมคิดโล1 ขีด
ย่างเขา20 บาทค่ะ
ฮะ
ย่าง20 บาทค่ะ
นี่ต้องย่างด้วยเหรอ
ใช่ค่ะไม่ย่างทานสดๆใช่ไหมคะ
เอา
ย่างนะคะ
ย่าง เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวรอก่อนจะไปดูเขาไปย่างที่ไหนอ่ะ
ที่นี่ค่ะ
กินที่นี่ได้ไหม
กินที่นี่ก็ได้ค่ะ
เอาละเว้ยหอยก็เอาละ กันเดี๋ยวย่างก่อน
ย่างก่อน
ปลาเปอร์มีอะไรมีหมด
ปลาทอดปลาเผาปลานึ่ง
ครับได้
หอยหวานโลนึงกินโต๊ะ
โอเค หอยหวานอีก1 โลนะครับให้หลานๆไปนั่งแล้วเอาโอเค เดี๋ยวมาเอานะครับเดี๋ยวดูตลาดแป๊บหนึ่งพี่ทำรอเลยเนาะ เจ้าไปให้โฟสไปนั่งรอเลยวันนี้ น้ำจิ้มซีฟู้ดก็มีนะครับแล้วก็มีร้านอื่นด้วยเว้ย ร้านอื่นก็น่าจะคล้ายๆกันแหละนะครับหลานๆจะอยากจะเล่นน้ำทะเลแล้วผมต้องรีบไปเนี่ยรีบกินรีบไปแล้วแต่ว่าเราจะกินในโซนที่ไม่ใช่ทะเลนะเพราะว่าปกติไปนั่งริมทะเลบ่อยแล้วไงเอาเป็นแนวหมู่บ้านชาวประมงที่เขา ทำมาหากินแล้วออกเลยดีกว่าโอ้โหเขาเห็นหอยหวานอันตัวนี้ตัวใหญ่เลยคือ อึ้งเลยอ่ะ โหแต้วมันก็มีเยอะนะ ไม่ใช่น้อยนะแต้วเนาะ โอ้โห จะซื้อกลับไปฝากใครที่บ้านไหมแต้ว ไม่มีใครรออยู่ที่บ้านเลยเหรอ ร้านหน้าตาดีอย่างนี้ไม่มีคนมารอที่บ้านเลยเหรอ ไม่มีไม่เชื่อหรอก ปูม้าก็มีเว้ย ปูม้าก็มีเต้า มาอย่างนี้กินส้มตำไก่ย่างเถอะ <laughs> ไหวไหม โอเคเดี๋ยวไปกินไอ้นี่กว่าอาหารทะเลป่ะ ทุกคน ความฝันของผมครับก็คือการที่จะได้กินหอย นาง
ลม
หอยนาง
ลม
นางอะไรก็คิดเอาเอง นี่สดๆนะครับ ริมทะเลต้องมีเปลือกด้วยก็คือไม่มีเปลือกนี่มันคือแบบไม่สดไง แต่ว่าถ้าจะกินให้อร่อยมันต้องมีคนแกะให้อ่ะอันนี้น้องแต้วเคยแกะหอยไหมจ๊ะ
เคยจ้ะ
ถ้าไม่เคยแกะหอยพี่จะแกะให้ดูจ้ะ นะก็ จิ้มเลย นี่ อันนี้คืออะไรเอ่ย
อันนี้คือน้ำพริกเผา
น้ำพริกเผานะ นี่ก็คือกระเทียมเจียว
หอมหอมเจียว
น้องสาวร้องหลังน้ำลายไหลเว้ยแล้วก็ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ด
ฟู้ด
โอเค โอ้โหดู
แล้วก็ใส่อันนี้
สโลแกนต้องมาแล้วครับทุกคน สโลแกนอะไรจ๊ะน้องแต้ว วันนี้พูดเยอะจังน่ากินน่ากินครับโอ้โหนี่ทุกคนนี่ สุดมาก อร่อยมาก เฮ้ย มีน้ำด้วยทุกคนของแท้ต้องมีน้ำอยู่ในนี้ครับ น้องแต้วจ้าขออีกตัวได้ไหม มันอร่อยจนห้ามใจไม่อยู่อ่ะ
จัดไปค่ะ
ซด ยกซดก่อน มันอะไรกระเด็นหรือวะอะไรกระเด็นวะ โอ้ยถูกใจมาก โอ้ย ดูดีมากทุกคน แคะเลยอ่ะ เลียไม่ได้ครับมันติดเดี๋ยวมันบาดลิ้น น้องแต้ว น้องแต้วคะ พี่ขออีกหนึ่งคำนะเดี๋ยวน้องแต้วก็กินน้องแต้วชิมบ้างอันนี้ของน้องแต้วละนี่ทุกคน ดู โอ้โห ยนะ แต้วทำแล้วแต้วกินของแต้วด้วย ระหว่างรอดูน้องแต้วกินดูผมกินไปก่อน คำนี้จะแบบง่ายๆนะครับนะ แล้วก็จะซัดปลาหมึกซัดหอยไอ้นี่ด้วยหอยหวานด้วยพอดีน้องสาวจะกินหอยหวานสั่งไปแล้วนะครับ กินให้อิ่มก่อนเดี๋ยวค่อยไปเล่นน้ำทะเลตอนนี้วิวสวยนะครับมีไอ้นี่เยอะด้วยแหละมีเรือชาวประมงมาจอดแล้วก็มีเครื่องมือหาปลามาได้บรรยากาศเวลาถ้ามากินในโซนที่เป็น ริมทะเลเป็นตลาดของชาวบ้านแบบนะครับสะพานหิน ดีมาก อย่าไปเลียนะ ลิ้นโดนไอ้นี่เปลือกมันแห้งแน่เลย นี่ดูน้ำตามั่ง โคตรอร่อยเลยอ่ะ มันสดมากอ่ะ มันหวานมากแล้วก็น้ำจิ้มแล้วก็พวกไอเนี้ยเต็มเลยอ่ะ โอ้ย ทั้งคืนคืนนี้ไม่นอนครับลุกทั้งคืน นะครับเอาเข้าห้องน้ำ
ลุกเข้าห้องน้ำ
เนี่ยเสียของตั้งไม่กินน้ำอ่ะโอ้โหดูเสียของอ่ะ เดี๋ยวให้น้องสาวมาร่วมวงแล้วนะครับก็จะมีปลาหมึกย่างอันนี้คือไซส์โลนะครับ น่ากินมากอ่ะ
เอาช้อน
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
อันนี้ช้อนช้อนอ่ะ
มาแล้วมาทันทีต้องกินแบบสดๆเลยนี่น้ำจิ้มของเขาก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดต่างหากครับนี่ แน่
ขอบคุณค่ะ
เอาเลย เอาเลยหนูเอาเลย โอ้โหดู น้องโฟสกินเบาๆนะลูกเดี๋ยวรถลุงตาขนกลับไม่ไหวลูก <laughs> เอาเลยเอาเลย แต้วเลยแต้วบอกว่าอยากกินปลาหมึกจัดให้น้องแต้วนะครับแต่ทำไมไม่ค่อยมีคนอยากกินกุ้งอ่ะไม่เข้าใจเลย กุ้งไม่อร่อยหรือว่ายังไงฮะ
ไม่มีคนแกะให้
ไม่คนแก่ให้ลูกพูดกับใคร
ไม่รู้
พูดกับคนดูลูกคนดู
ทำไมไม่มีน้ำจิ้มอ่ะ
ของน้องต้านี่คิดมากอยู่
เดี๋ยวอันนี้นะ
นี่แหละนี่นะ
ครับ
เดี๋ยวผมจะลองชิมบ้างนะครับว่าปลาหมึกที่นี่อร่อยไหมนี่เขาจะมีที่ใส่นี่เลยเอาเปลือกมาใส่นี่ได้เฮ้ยอันนี้มีอยู่ตัวนะหอยนางรมอย่าให้เสียนะ นี่เอาไว้ยทองดำกินแล้ว เป็นไงเล็ก เด้งเลยไหม
เด้งมาก
เด้งมากนะ
น้ำจิ้มก็
อร่อย
อร่อย
จัดจ้าน
จัดจ้านนะเอาลองมั่งไป
จัดจ้านในย่านนี้
เอาละมาแล้วมาแล้วหัวหน้าใหญ่เขาอยากกินกุ้งไว้เล็ก <laughs> เดี๋ยวซื้อให้ตัวหนึ่งเอาตัวเดียวพอนะ <laughs> หัวหน้าใหญ่มาป่วนครับนะ อร่อยมากว่ะ
เด้งมาก
เด้งมาก มันโลตัวโลเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าจะนุ่มจนเกินไปมันจะแข็งเกินไปมันกำลังดึงๆครับแล้วตัว2 โลเข้าไปมันจะแข็งกว่านี้ ดูบรรยากาศที่เรามานั่งกินนะครับดู เห็นเลยครับประมงเต็มเลยเห็นไหมครับเนี่ยยาวเหยียดไปนู่นเลยนะครับเดี๋ยวนี้เขาจะออกไปหาปลานั่นมีรอบดักปูใช่ไหม ร้อนป่ะร้อนเอาเลย
ร้อน แป๊บนึง
นี่โอ้โหนี่มันคือหอยชักตีนแล้วหมอเนี่ย
ไป
เฮ้ยไม่ใช่เว้ยทุกคนมันคือหอยหวาน
ร้อนร้อนร้อนอ่ะน้ำจิ้ม
โอ้ควันขโมงนี้เลยคือต้องรีบกินเลยครับไม่งั้นเดี๋ยวปากไม่พองครับทุกคน คือสไตล์ผมต้องกินแบบร้อนๆครับนี่ทุกคน หอยหวานมันเด้งมากเลยอ่ะ มันเด้งกว่าปลาหมึกแต่มันกรุบ ดึงครับเดี๋ยวเอาหอยนางรมมาอีกชุดหนึ่งนะครับแต่ว่าซัดเลย
มีเปลือก
เอาเปลือกครับมีเปลือกครับมีเปลือกครับ นี่ ไม่ทันน้องแล้วกินปลาหมึกแทนละ ผมปอกทุกคนครับผมแอบเข้ามาในครัวของพี่ๆที่ว่าอยู่หน้าร้านนะครับตอนนี้คือกุ้งเนี่ยคือถูกย่างเรียบร้อยเลยครับก็ ดูแล้วสโลแกนต้องมาครับ น่ากินน่ากินครับอันนี้คือ ทีมงาน <laughs> ทีมงานเรียกร้องครับนะ แล้วก็จะมีเดี๋ยวจะสั่งมาหอยเชลล์มีอีกหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีเพิ่มเติมก็คือหอยนางรม แล้วก็จะมีอะไรบอกว่านะ มีหอยแครงด้วยนะครับอุ้ย <laughs> กุ้งมีอาวุธครับทุกคนขณะนี้มันยังยิงพ่นได้เลยนะครับนี่อากี้อะไรมันดิ้นขึ้นมาไม่รู้นะครับนะเห็นไหม ตกใจเลยนะครับ นะแต่ว่าเดี๋ยวที่เด็ดคือหอยเชลล์ครับพอดีไปกินที่ดอนไทยดอนแล้วชอบมากนะครับผมก็จะขอ จัดมาอีกหนึ่งอันนะครับเพื่อเป็น signature ให้กับทีมงานเรานะครับทุกคน
ปลาแห้งๆแล้ว
โอ้แป๊บเดียวเดือดครับนี่ โอ้โหแป๊บเดียวเสร็จครับทุกคน หอยเชลล์ทะเลลุกครับ ควันนี้แบบโอ้โหอลังมากแล้วดูไฟครับที่ทำความร้อนนี่คือเตาถ่านนะครับ ของอร่อยต้องมาริมทะเลแบบนี้ครับรับรองว่าไม่ผิดหวังครับสดๆโอ้โหดู มา
หวานหอม
โอเคเดี๋ยวผมจะไปนั่งทานกับทีมงานนะครับทีมงานนี่คือซัดกันบานแล้วครับตอนนี้ เต็มโต๊ะแล้วนะครับ ไป สั่งมาก่อนกินหมดไม่รู้กุ้งเข้ามา ทำไมตัวเล็กจังอะจ๊ะน้องเล็กทำไมไม่สั่งตัวใหญ่มาล่ะ
ไม่มีไม่มีมีไซส์นี้มีไซส์เดียว
ใช่นี้นะ แต่อันนี้คือของที่เด่นนี่ที่แอบไปสั่งมาให้หอยเชลล์ อันนี้โลเท่าไหร่ไม่รู้อะ
ไม่รู้
แต่ว่าอร่อยไปกินที่ดอนไฮรอดแล้วติดใจลองกินดิ
นี่ ส่งเครื่องเหรอ
เราลองกินดูลองกินดู น้องแต้วเอาแลกกันจ้ะน้องแต้วกินหอยเชลล์พี่ คุณพี่กินหอยนางรมมาแต้วลองดู นี่ผัดกันนะครับแต้วกินก่อนระวังร้อนนะ เตาเอง มีสาวๆบริการดีอย่างนี้รู้สึกว่าเอ้ยทำอะไรก็น่ากินน่ากินหมดเลย นี่ โอ้โหน้ำไหลเว้ย นี่ โอ้ดู น้ำลายไหลเว้ย กว่าแต้วจะกินเราซัดดีกว่าไหม น้ำเล่า อร่อยไหมดีไหม
หวานหวาน
หรอ
หวานหวานหอมหอม
จริงเหรอ
หอมเนย
ลองชิม หอมเนยใช่เครื่องเทศมันมีเนยเมื่อกี้นะแอบส่องมาแล้ว เดี๋ยวดูตอนเช็คบิลนะครับ ยังไม่หมดนะซื้อกลับบ้านด้วยมากะแน่ทัวร์นี้จัดเต็ม อันนี้ก็ใส่เนยเยอะ
หวานหวานหอมหอมเด้งเด้ง
ใส่เนยเยอะแต่ว่าไอ หอยเชลล์เนี่ยอร่อยแปลกดี ขอชิมกุ้งอีกหนึ่งตัวแล้วเดี๋ยว เรากินกันจริงๆจังๆแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะย้ายตัวไปริมทะเลครับเด็กๆอยาก น้องๆอยากเล่นน้ำทะเลครับ น้องแต้วก็น่าจะอยากเล่นน้ำทะเลนะ แต้วเดี๋ยวโดดไปก่อนได้เลยนะลึกดี
โอ้
อะไรจ๊ะน้องแต้วแกะกุ้งให้นี้ทำตกใจ
มันออกมาเลย
มัน
มันออกมาเลยแต้วจะได้มีน้ำมีเนื้อเขาสักทีจ้ะ
มันเที่ยค่ะ
แต้วจ้ะ แต้วต้องกินกุ้งโชว์แล้วจ้ะ พี่จะได้กินอย่างอื่นต่อจ้ะพี่รอมานานแล้วกุ้งน้องแต้วจ้ะ ไม่กินเลยแกะให้สาวกินก่อนนี่แหละเรา ไงน้องแต้ว
อร่อยไหม
น่ากินน่ากิน
ถูกสักทีรอมาตั้งนาน จะไม่เป็นนางเอกก็เพราะนี่แหละสโลแกนไม่ถูก มันจะกุ้งตัวใหญ่นะ โลเท่าไหร่นะ
300ไม่แพงนะไม่แพง
ถูกมากเลยอ่ะ ถูกมีแพงกว่านี้ไหม ทุกคนครับ เรามาถึงทะเลทงที่มันเป็นโซนที่จะเล่นน้ำทะเลได้ครับ ผมมองว่าน้องแต้วคงไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะครับ ต้นมะพร้าวเนี่ย ขึ้นอยู่ตรงบริเวณโซนที่เป็น หน้าโรงแรมที่พักเนี่ยเขาจะให้นักท่องเที่ยวเนี่ย มาเล่นน้ำแล้วก็มาเดินเล่นตามชายหาดโดยที่ไม่มีอะไรมารบกวนแล้วน้องแต้วของเราก็โผล่มาแล้ว น้องแต้ว โอ้น้องแต้วสวยมาก น้องแต้ว ชุดว่ายน้ำที่น้องแต้วเตรียมไว้อยู่ไหนอะ
ซ่อนไปแล้ว
ซ่อนอยู่ไหนต่อถอดเสื้อกระถอดกางเกงมาได้เห็นชุดว่ายน้ำด้วยใช่ไหม <laughs> โอเคถูกใจครับทุกคนน้องแต้วจะเล่นน้ำแล้วเดี๋ยวเราไปโซนบริเวณที่เป็นริมชายหาดกันก่อนนะครับว่าลมแรงขนาดไหนครับทุกคน โอ้โห บรรยากาศดีอ่ะคนเล่นน้ำเต็มเลย นักเอกของเราก็จะเล่นน้ำนะครับทุกคน โอ้น้องแต้วอนุสะพานปลาที่เรา ไปก็ใช่ไหมนู่นน่ะ
ใช่
นี่มีสะพานปลาด้วยแล้วก็น้ำทะเลวันนี้โอ้สีขาว <laughs> สีเขียวเว้ยฟ้าก็มี ดูเดี๋ยวดูนางเอกเล่นน้ำครับทุกคนแล้วใส่อย่างนี้มามันจะเล่นได้เหรอใส่รองเท้าไอ้เนี่ย ฮะ
ซ่อนก็ไหม
ถอดก่อนถ้าถอดอะจะถอดแต่แค่รองเท้าถอดอย่างอื่นด้วยแต้ว หมายถึงว่าจะได้เห็นชุดว่ายน้ำ <laughs> ผมพูดเล่น นี่ โอ้โหนางเอกของผมสวยมากไอ้นางเอกของทุกคนหลานสาวผมต้องพูดอย่างนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวให้น้องแต้ว ลงไปเล่นน้ำเดี๋ยวแอบรีวิวข้างหลังให้นี่ไอ้น้องแต้วเล่นน้ำจริงๆเหรอว่านางเอกของผมนี่คือใจถึงพึ่งได้ครับนี่หลานสาวผมนะครับทุกคนจะคิดอย่างอื่นนะถ้ามีหลานสาวมามันจะไม่มีทริปมันเกิดแบบนี้นะครับทุกคน แต้วระวังจมน้ำนะน้ำไม่ช่วยนะ นี่ดู หลานสาวคือใครจะมีหน้าหลานสาวหน้าตาดีแบบนี้ทั้งหมดเลย น้องแต้วจะเล่นน้ำครับถ้าเกิดสมมุติว่าลมเมื่อไหร่ก็คือชุดว่ายน้ำมาเลย ใจเย็นแต้วใจเย็นแต้ว ก็ล่ำลาบรรยากาศในช่วงเวลายามเย็นครับที่ เราได้มาเที่ยวทะเลครับในรอบ2 ปีแล้วก็มาได้สัมผัสน้ำทะเลจริงๆจังๆกับการที่ได้มีน้องๆนะครับไม่ว่าจะเป็น น้องเล็กนะครับน้องสาวผมแล้วก็หลานๆนะครับน้องโฟนแล้วก็น้องแต้วครับหลานสาวผมนะครับก็วันนี้มาสร้างสีสันแล้วก็ความ บันเทิงให้ครับทุกคนแล้วก็สิ่งที่เราเห็นอยู่นี่คือมันเป็นเรื่องจริงว่ายน้ำไปหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีใครช่วยนะไม่ช่วยนะ ขอบคุณทุกคนที่ตามชมนะครับเดี๋ยวผมจะล่ำลาบรรยากาศตรงนี้ไปครับเดี๋ยวจะพาหลานไปเที่ยวก็ต่อไม่รู้ว่าหลานจะไปไหนบ้างอะไรบ้างเดี๋ยวก็ตามนั้นเลยดูที่ว่าหลานจะไปไหนกันเดี๋ยวอันนี้ทัวร์จัดให้นะครับถ้าไม่อยากไปก็กลับตามนั้นนะครับแต่ก็จะไปไงเดี๋ยวชุดแจ่มๆมาครับรอชุดว่ายน้ำอยู่ไม่ยอมเปลี่ยนหลานสาวนี่เลี้ยงมาตั้งแต่ออดแต่ออดดูดิคือทำอย่างนี้อันนี้ทัวร์เสียหน้าอยู่ด้วยเลยนะครับโอเคไปนะครับดูบรรยากาศ ชะอำนะครับชะอำนะใกล้ๆพอครับถ้าก็จะไปไกลเดี๋ยวจัดให้ดูนะครับเนี่ยทุกคน สุดยอดนะครับเต้าไป คุณนายให้อภัยแล้วไป กลับได้ แล้วกลับกับใคร
กับแม่ค่ะ
กลับกับแม่บอกแม่ไม่ต้องส่งเดี๋ยวพี่ไปส่งเอง
เดี๋ยววันนี้จะพา
พี่แน่
เปิดตัว
เอาแฟนไม่เปิดตัว แฟนคลับพูดได้ดีเดี๋ยวคนดูคิดมากคนดูชอบมีดราม่ากับพี่